สาม เทคนิคเลือกกินขนมปังยังไงไม่ให้น้ำหนักพุ่ง วันนี้นะคะหมิวก็มีเทคนิคดีๆในการเลือกทานขนมปังมาฝากให้กับทุกคน เพราะว่าขนมปังเนี่ยเป็นอะไรที่หาได้ง่ายแล้วก็กินง่ายใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีความเหนียวนุ่มหวานฉ่ำเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมคะ ยิ่งมื้อเช้านะคะ ใครที่ไม่มีเวลาทานอาหารหนักก็จะทานขนมปังเป็นเมนูเล็กๆนะคะ ไว้แก้หิวใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เนี่ยหมิวก็มีเทคนิคนะคะ ในการเลือกซื้อขนมปังหรือเลือกทานขนมปังยังไง ไม่ให้น้ำหนักเราขึ้นง่ายนั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งเลือกซื้อขนมปังที่มีส่วนผสมของกากใยไฟเบอร์ที่สูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งโฮลวีตแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือว่ามีส่วนผสมของผักค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะหมิวก็มีขนมปังฟักทองมาให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็มีส่วนผสมของฟักทอง ซึ่งเป็นผักผลไม้ที่มีกากใยไฟเบอร์ค่อนข้างสูง และยังมีวิตามินมากมายนะคะ เวลาทานไปแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยนะคะ แล้วก็ยังได้รับประโยชน์เพิ่มเติมจากฟักทองด้วยค่ะ ข้อที่สองเลือกส่วนผสมที่ไม่ผสมเนยนะคะ หรือว่าไขมันจากสัตว์ค่ะ เพราะว่าถ้ามีส่วนผสมของเนยมากจนเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้พลังงานเนี่ยสูงมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกทานขนมปังที่ไขมันต่ำนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยย่อยง่ายและพลังงานเนี่ยไม่สูงเวลาเราทานนะคะ ก็สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานแล้วก็เผาผลาญได้ง่ายค่ะข้อที่สามเลือกทานขนมปังที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะทุกคน เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะช่วยดักในการย่อยของเรานะคะ ให้ท้องของเราเนี่ยย่อยยากมากขึ้น และที่สำคัญยังช่วยเพิ่มพลังงานนะคะ ให้กับขนมปังของเราเนี่ยจากปกตินะคะ อาจจะแค่ประมาณหนึ่งร้อยแคล ถ้าใส่น้ำตาลแล้วก็ไขมันลงไปเนี่ยอาจจะพุ่งเป็นสองร้อยแคลเลยก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังในเรื่องของน้ำตาลเป็นหลักนะคะ เพราะว่าในแป้งเนี่ยก็มีน้ำตาลอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งก็จะมีรสชาติความหวานของวัตถุดิบตัวนั้นอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่น้ำตาลมากจนเกินไปก็ได้นะคะ หรือไม่เราก็ค่อยนำขนมปังเปล่าๆนะคะ มาทาแยมที่ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยทานง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยมากขึ้นค่ะ อ่านี่นะคะก็เป็นหนึ่งเมนูนะคะของหมิวนะคะ ที่หมิวได้ทำขายนะคะ เป็นขนมเพื่อสุขภาพ ซึ่งสุขภาพยังไงของหมิวนะคะ ตัวนี้สังเกตได้เลยค่ะ ว่าเนื้อเขาเนี่ยค่อนข้างแห้งนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้เนยนะคะ ไม่ได้ใส่ไข่นะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาล ซึ่งทานแล้วนะคะ ก็จะย่อยง่ายกว่าขนมปังปกติ และยังมีส่วนผสมของกากใยไฟเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นแป้งโฮลวีตหรือว่าแป้งฟักทองนั่นเองค่ะนะคะ แม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่มีส่วนผสมของไขมันนะคะ เขาก็ยังจะมีความหนานุ่มนะคะ แล้วก็ทานง่ายไม่ได้ทานยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องเลือกขนมปังนะคะ ที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นภาระต่อร่างกายของเรานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ร่างกายในการทำงานนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ให้เรามีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกกินอะไรที่ดีต่อสุขภาพของร่างกายเราแล้ว เราก็ต้องเลือกนะคะ หมิวก็คิดว่าวันนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะนำเทคนิคดีๆ ที่หมิวมามอบให้กับทุกคนลองไปใช้กันนะคะ เพื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ลดน้ำหนักได้ง่ายนั่นเองค่ะ อ่าถ้าใครชอบเกร็ดเคล็ดลับความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตาม กดถูกใจได้นะคะ ทั้งทางเพจ Facebook นะคะ หรือว่า IG ขนมของหมิวได้เลยค่ะ แล้วหนูจะนำเกร็ดเคล็ดลับดีๆ ความรู้ดีๆแบบนี้ มาฝากให้กับทุกคนอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย